Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่ ฉันยังไม่รู้เขาจะต้อนรับขับสู้เพียงไหน
นี่เธอเนื้อหมูราคาเท่าไหร่
กิโลละ200 บาท
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน
เอาหมู2 ขีดครึ่งค่ะ
ค่ะ2 ขีดครึ่งจะพอยัดไส้หรือเนี่ย100 บาทค่ะ
โอ๊ยทำไมแพงจังเลยอ่ะ
ขอโทษนะอีคุณนายไหนจะค่ารถค่าส่งต้นทุนนู่นนี่มันก็ต้องแพงอย่างนี้สิคะ
เออเอาก็ได้สับให้ฉันด้วยละกันในยะหลอดไงมัน
นี่กูสับหรือกูหั่น มันเลอะ เสร็จแล้วค่ะ
นี่เธอทำไมไม่ใส่ถุงอีกชั้นนึงอ่ะรู้ไหมว่ามันสกปรกมากเดี๋ยวมันโดนเล็บฉันเล็บฉันราคาแพงกว่าหมูนี่นะ
เฮ้ยก็ถุงมันเปลืองมันแพงนี่คะคุณนายมันก็ต้องประหยัดประหยัดกันบ้างแต่คุณนายอยากได้เดี๋ยวอีฉันจะจัดให้ค่ะ
เออเร็วๆบอกให้ใส่ก็ใส่ไปดิถุงมันจะอะไรนะกันนักหนาวะมันจะโลกร้อนไงกูบ้านกูก็มีแอร์ทำไมกูจะต้องแคร์แค่เรื่องเนี้ย
เสร็จแล้ว
อ้ายเอ้ยบ่ มีใจฮักกับเจ้าแล้วหนอ เฮาเคยจ้อยซอดีซึ้งที่สันป่าตอง เฮาต่างสัญญา ฮักร่วมใจปอง อยู่สันป่าตองครองฮักสุขสันต์ อ้ายเคย
ตะขบ ชื่อเชอรี่ค่ะคุณนาย
น้องกิฟเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกัน
เปลี่ยนชื่อแล้วเรียกไม่ถูกเลย
โอเค
ค่ะเบาๆหน่อยค่ะ วันนี้คุณนายจะรับอะไรดีคะ
เอาผักอันนี้นะ
โอเคค่ะ
แล้วก็อุ้ยทำไมอันนี้มีหนอนอ่ะ
อ่ะก็มันไร้สารเคมีค่ะคุณนาย
อ่างั้นเอาอันนี้แหละงั้นเอาอันนี้แหละ
เชื่อหนูเชื่อหนู
หยุด stop เธอรู้ไหมว่าถุงพลาสติกนี่นะกว่ามันจะย่อยสลายใช้เวลานานกี่ปี เธอต้องช่วยโลกรู้ไหมตะขบ อ่ะ
แล้วให้หนูใส่ไหนนะคะ
ถุงผ้าฉันนี่แหละ
แน่ใจเหรอคะ
แน่ใจ
ได้ค่ะ20 บาทค่ะคุณนาย
อ่ะนี่
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Our presentation today is about a profit, but it's not like about a money to find easily, whatever, but it's like you don't have to be selfish when you are out there with someone else. Like, for example, using a
Bag instead of plastic bag.
You should do it because
Because to save the world by using this, because the plastic bag can make more pollution and make gas carbon dioxide, so when we breathe in we can get sick, or if it hardly we can get the cancer.
Attention for this video project is change the different profit. Thank you.
3 2 1
We can put the vegetable on the bag so we can save the world by using เริ่มใหม่ได้ไหมไม่รู้จะพูดยังไง Profit you can get the value by put the plastic put the เอ๊ะแป๊บนึงคิดภาษาไทยภาษาอังกฤษไม่ออก Easy way to save the world is just using the plastic bag instead of เอ้ย ขอเริ่มใหม่
Change the different เอาใหม่ <laughs> Thanks for your attention for this video. เอาใหม่
จบไป
จับมงจับมีด
เอาอเดมออกแล้วเนี่ย
ขายหมูไหม
สับเลย
โอ้มัน
อย่าสับอย่าสับ
ยังไงอ่ะ หั่นเลยเหรอ
อันนี้พี่ไฮเดอะซี
แล้วก็ซื้ออันนี้ไปเลยได้ปะ
เออมึงก็ซื้อกลับบ้านไปเลย
กูมายืมเงินมึงก่อนนะกูไม่ได้เอาเงินมา
ฉันขายกูอยู่แล้วเนี่ย
ก็ซื้ออันนี้กลับบ้านไปเลย
มึงถามก่อนเท่าไหร่ ถามเขาก่อนไหมเท่าไหร่มึงเรื่องอะไรมึงถามเขาก่อน
จบก็ได้ เฮ้ยเมื่อกี้พี่ไม่ได้กด เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอา